พ่อศรัทธาฟังเด้อเจ้า คุณพ่อศรัทธา คนในโลกเด้อละแม่นเกิดมา เกิดมาจอจวนควรเห็น ควรเห็น ควรเห็น ขอให้พาเด้อละแม่นกันเปลี่ยน กันเปลี่ยนเข้าสู่ทางดี อย่าดอกพออย่าสะพินหน้านี้ หน้านี้แล้วก็ทางสู่โลก เป็นนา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 น เป็นจังบุญจะได้เกิดในโลก ในโลกที่มีศาสนา ปาติโล ปาติเพ ปาติเพ สาระวัสโสบนเดเวเส วินเส วินเส เกิดเด้อแม่ในภูมิประเทศ ผู้ใดอยากถืกหวยรวยลอตเตอรี่นะ เอามาหยอดไอ้ทำบุญนำกันเด้อ ลูกหลานเด้อ เดินทางมาแต่กวางแต่ไกลติ มีแต่ผู้งามๆ เนาะ ตะกี้ข้อยก็งามจังซี่ล่ะ ตั้งแต่ข้อยเป็นสาวข้อยบ่ทันมีผัวเด้ เอ้ย ตั้งแต่ข้อยเป็นสาวข้อยบ่ทันมีผัว เป็นจังบุญจะได้เกิดในโลก ในโลกที่มีศาสนา ปาติโล ปาติเพ ปาติเพ สาระวาโสวันเดเส วินเส วินเส เกิดเด้อพอในภูมิประเทศ ประเทศที่อยู่สมควร ประเทศที่อยู่สมควร มีนำแม่ผู้สาผู้สวน ผู้สาผู้สวน ผู้สวนผู้สละบุญบอน บุญบอนนา ว่าเด้อแม่ ว่าโลกนี้เด้อละแม่นกลับกอบ กลับกอบสิเวียนเกิดเวียนตาย คือเด้อพอดังสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหลายสงสารทุกข์ยากมี ปันดักกะยังละว่าบ่มากพรอยู่พอกินอยากมีทรัพย์มีสิน หลวงหลายพายาง โลกมนุษย์ร่ำรวยปานใดก็บ่พอ กิเลสหลาย บ่มีเมืองพอจักอย่างเป็นแนวคนเฮา ได้เครื่องนุ่งผัดยังแพ้ถือ ได้แพ้ถือกับผัดยังเฮือนอยู่ ได้เฮือนอยู่กับผัดยังสัตว์แปร ได้เหียยังของยังมองยังนางยังด่างพี่น้อยเหลืองไหลป่าได้ขี่ม้าผัดหวงน้ำรถ คนทางคดก็จะเที่ยวทางลัด นายมาตัดถือเงินแล้วก็จมมาบะกลมกลมสมวันได้มาเป็นหน้าผา ที่หาเทิงเหนียวเทิงเงินจะที่ให้ผู้แต่งนั้นเจ้าแนวได้ คน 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 คน